สวัสดีค่ะ ท่านลูกค้าและลูกบ้านของบริษัท Richy Place สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัดมหาชน ดิฉันอาภา อรรถบูรณ์วงศ์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ เกิดภัยพิบัติขึ้นใน ประเทศพม่า แล้วก็ส่งผลกระทบมาถึงอาคารชุดในประเทศไทยของเรานะคะ และ ก็ด้วยความห่วงใยนะคะ ดิฉันก็ใคร่จะขอแสดงความเสียใจกับ ท่านที่ได้รับผลกระทบนะคะ แม้ว่าจะเป็นผลกระทบเล็กเล็กน้อย ไม่มีผู้สูญเสียชีวิตนะคะ แต่ก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหายเกิดความตระหนกตกใจนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คงจะ ค่อยๆจางหายไปนะคะ จาก ผลที่ต่อมา ตลอด สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้เกิดความสูญเสียอะไรขึ้นเพิ่มเติมอีกนะคะ ในส่วนของอาคารชุด ซึ่งได้ก่อสร้างขึ้นตามกฎหมาย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ในเรื่องการที่จะต้องรับแรงต้านแผ่นดินไหวได้ อันนี้คือกฎหมายมาตรฐานของประเทศไทยเรานะคะ ซึ่งก็มีมา โดยถูกต้องตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมาค่ะ Richy ซึ่งประกอบด้วยทีมงานวิศวกรโครงสร้างนะคะ แล้วก็เป็นวิศวกรอาวุโสทั้งหมด ก็ได้ ลงสำรวจ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กของเราทุกอาคารเลยนะคะ และมาถึงวันนี้ค่ะ ในวันที่ บันทึกเทปเนี่ยนะคะ คือวันที่ แปด เมษายนเนี่ย ก็ได้รับหนังสือรับรองจาก บริษัทวิศวกร ผู้ชำนาญการรับรอง เรื่องความมั่นคงแข็งแรง สามารถอยู่อาศัยได้ต่อเนื่องมาแล้วนะคะ หนังสือรับรองมาอยู่ในมือแล้ว ซึ่งเราก็จะได้เผยแพร่ออกไป ในแต่ละโครงการของเราเพื่อให้ท่านเจ้าของหรือผู้อยู่อาศัย ในอาคารเหล่านั้นเนี่ยได้สบายใจนะคะว่าได้ตรวจผ่านการรับรองมาเรียบร้อยแล้วทั้งสิ้นค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ของต้นเดือนเมษายนนะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ ตลอด ยี่สิบสาม ปีของ Richy Place เนี่ย ซึ่งประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ผู้พัฒนาเนี่ยนะคะ เราเองได้ยึดมั่นในเรื่องของจริยธรรม ในเรื่องของความซื่อตรงการรักษา สิ่งที่ได้ รับปากรับรองหรือโฆษณาไว้นะคะ ที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบสาม ปีเราไม่เคยถูกคอมเพลนนะคะ ในเรื่องของคุณภาพ คือตรงตามปกทุกประการเลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นเป็นหลักตัวหนึ่งของเรานะคะ ที่ทำให้เราเนี่ย จะต้องยึดถือแนวทางนี้ต่อต่อเนื่องไปไม่หยุดยั้งนะคะ ในเรื่องของคุณภาพ ในโอกาสที่ใกล้จะถึงวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเราแล้วในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลใหญ่ประจำปีของประเทศไทยเรานะคะ ดิฉันเองและ คณะเจ้าหน้าที่พนักงานของบริษัท Richy Place ก็ขอน้อมนำ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือตลอดจน ท่านที่นับถือศาสนาอื่นๆนะคะ ก็ขอให้ได้รับพรจากพระ ที่ท่านเคารพนับถือนะคะขอให้ท่านมีความสุขกายความสบายใจความเจริญความสำเร็จในกิจการทั้งปวงที่ท่าน ปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะคะต้องการมีบุตรก็ขอให้ได้บุตรบุตรชายหญิงที่น่ารักมีครอบครัวที่รักและอบอุ่น ตลอดสงกรานต์และตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ